สวัสดีครับ วันนี้ Don Explorer มาที่นี่นะครับสวนส้มอินดี้มาพบกับเจ้าของสวนคนเดิม น้อง
มอดครับ
น้องมอสนะครับผม ซึ่งสวนส้มอินดี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนๆหลายท่านที่ดูผมอยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้เรามี product ใหม่นะครับ ที่บอกได้เลยว่าสุดจ้าบและสุดว้าว นั่นก็คือทุเรียนน้ำแร่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้มอสเจ้าของสวนของเราจะพาเราไปที่ต้นทุเรียนแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ปีนี้ผมได้โควต้าของทุเรียนมาน้อยมากจริงๆ ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราตามไปขอไปดูสวนทุเรียนกันดีกว่า ไปมอสเร็ว ซึ่งสวนน้ำแร่แห่งนี้นะครับ ปลูกทั้งส้ม และเปิดลายใหม่ก็คือทุเรียนนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยสวนนี้เนี่ยอยู่ท้ายจากบ่อน้ำพุร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นคณะกรรมการชุมชนนะครับ ที่เขาแบ่งน้ำจากหลังเหมืองมาลดที่สวนส้มด้วย อ้าว ตอนนี้เราก็มาเดินถึงสวนทุเรียนกับเจ้าของสวนส้มอินดี้แล้วนะครับ น้องมอสครับ ทำไมถึงแตกยอดมาแบบว่ามีสวนทุเรียนน้ำแร่ของเราด้วยครับผม
ครับก็ก็คืออ่าพ่อเนาะพ่อมีมีการ เขาเรียกว่าเป็นการต่อต่อยอดจากการขายส้มเนาะคือว่าลองเอาทุเรียนมามาปลูกดู
อ่า
และเป็นเหมือนกับว่าเป็นพืชทางเลือกเป็นผลไม้ทางเลือกเผื่อในอนาคตมันอาจจะดีเหมือนทางใต้อ่านะครับก็เลยแบบ ลองเอามาปลูกดูก็ก็ได้ผลผลิตประมาณปีที่สามละ
แต่มอสตั้งใจจะให้ผมกินมาตั้งแต่ปีแรกเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ปีหนึ่งปีสองปีสามนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าผมเนี่ยไม่อยู่สักทีเลยเออปีก่อนผมก็ทำน้ำท่วม
ใช่
อีกปีหนึ่งก็ไปเที่ยวญี่ปุ่น ปีนี้ผมมาถึงสวนทุเรียนน้ำแร่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้ผมได้กินแน่นอน และสองปีแรกรสชาติโอเคไหม
โอเคละตอนนี้สองปีแรกอ่ะอ่าเราถือว่าเป็นการเป็นขั้นทดลองเนาะ
อ่า
อ่ามันจะมีแบบไส้ไส้ไส้แฉะ เนื้อไม่เหลือง
แต่ว่า
อ่ารสชาติไม่ไม่หวานเงี้ยแต่ปีเนี้ยเราคุมทุกอย่างละ เราปรับปรุงมาทุกอย่างจนจนอร่อย
อ่า
อร่อยเต็มที่เหมือนเทียบกับทางใต้ได้เลย
โอ้โห
เราเอาเราเคยเอาเรียกว่าไงเอาความหวานไป test กันแต่ของเราหวานหวานกว่า
โอ้โหมีการ test ในระบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
น่า ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าที่นี่เด็ดจริงๆ ยังไงฝากด้วยนะครับกับทุเรียนน้ำแร่ของ
สวนส้มอินดี้ครับผม
นาอุ้ยอยากกินอยากกินจอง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  ครับผมวันนี้มาสวนส้มอินดี้นะครับ ส้มอร่อยทุเรียนเด็ดนะครับผมที่สำคัญตอนนี้มีหลงอะไรนะ
หลงน้ำแร่ครับผม
ลงน้ำแร่รอดูในปีถัดๆไปนะครับสำหรับปีนี้ทุเรียนน้ำแร่พร้อมให้บริการทุกท่านแล้วแต่ว่าโควต้าของผมเต็มไปแล้วนะครับผมใครอยากได้ยังไงเดี๋ยวผมจะแอบขอโควต้าของเขาส่งข้อความมาหาผมแล้วกันวันนี้นะครับ Don Explorer ต้องไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer ด้วยนะครับลากันก่อนที่สวนส้มสวนส้มเลยนะ
อินดี้ครับผม
อ่าส้มน้ำแร่จากอำเภอฝางบ๊ายบาย แต่เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้ชวนทุกคนดูผมกินทุเรียนเลย อืม อืม หวาน มัน อืม
เมล็ดใหญ่ไหมครับ นี่
คือแบบว่า คือดูสิครับ ละลายในปากเลยแบบอยากจะให้ทุกคนได้มากินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอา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 มีดมา
แต่เจ้าของสวนกลัวผมกินไม่อิ่มนะครับมาเสิร์ฟอีกแล้ว ดู